วัดธรรมมงคล เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร ประกาศแจ้งข่าวการมรณภาพ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศแคนาดา ตามที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศแคนาดา เข้ารับการรักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 คณะแพทย์ผู้ดูแลรักษาได้ให้การรักษาอย่างใกล้ชิด เต็มความสามารถ ร่วมกับการทำกายภาพบำบัด อาการเริ่มดีขึ้นสลับกับคงที่ตามลำดับมา ล่วงถึงวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร มีอาการทรุดลง และได้มรณภาพด้วยอาการสงบด้วยโรคชรา ในวันอังคารที่ 22 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 7:32 น.สิริอายุ 100 ปี 11 เดือน 15 วัน 80 พรรษา วัดธรรมมงคลและคณะแพทย์ผู้ดูแลรักษา จึงขอประกาศแจ้งข่าวการมรณภาพของเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ทั้งนี้กำหนดการอื่นๆ ทางวัดจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป วัดธรรมมงคลและคณะแพทย์ผู้ดูแลรักษา วันที่ 22 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563